ต่อมาอันที่2ก็คือในเรื่องของวิตามิน B นะพวกเราแต่ให้เป็น B รวมไปเลยไอ B complex เนี่ยก็คือ B รวม ทำไม B รวมถึงสำคัญก็คือตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของลดอาการเหนื่อยล้า กินวิตามิน B รวมไปนะก็ช่วยในเรื่องของระบบประสาทช่วยในเรื่องของลดอาการเหนื่อยล้าบำรุงสมองช่วยเรื่องของอารมณ์อะไรพวกนี้นะคะ ประเด็นก็คือวิตามิน B รวมเนี่ยตั้งแต่ B1 ถึง B12 ก็แต่ละตัวก็ต้องกินเกินวันละ100 มิลลิกรัม วิตามิน B เนี่ยมันละลายได้ในน้ำเพราะฉะนั้นเรา กินตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องกินพร้อมมื้ออาหารก็ได้นะกิน B รวมแล้วจะ ปัสสาวะสีเข้มฉี่สีเหลืองเป็นเก๊กฮวยเป็นเรื่องปกติอันที่3นะคะก็คือโอเมก้า3นะที่ได้จาก fish oil นะคะหรือน้ำมันปลานะพวกเราไม่ใช่น้ำมันตับปลานะหลายคนเรียกผิดนะ อันนี้เป็นไขมันจากเนื้อปลาเนาะก็คือ fish oil หรือน้ำมันปลานะคะน้ำมันปลานี่ก็คือลดการอักเสบป้องกันโรคหัวใจนะช่วยในเรื่องของความจำเรื่องของสมองนะเพราะฉะนั้นอันนี้จะช่วยเรื่องของสมอง ความจำหัวใจป้องกันในเรื่องของการอักเสบต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องกาดาวแล้วว่า fish oil ให้กินที่มีแบบ EPA นะ ต้องมี EPA บวก DHA เนี่ยให้เกินวันละ 1,000 มิลลิกรัม นะ per day นะ per day นะคะก็ต้องเอา EPA บวก DHA ให้เกินวันละ 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน แล้วก็ต้องไปดูว่าแต่ละยี่ห้อเขามี EPA DHA เท่าไหร่เนาะแล้วก็บวกตามนั้นนะแล้วก็คำนวณออกมาว่าเราจะต้องกินกี่เม็ดนะ อันที่4เนื่องจากว่าวัยนี้นะ40 บวกเนี่ยก็เริ่มผิวแห้งมีริ้วรอยนะเพราะฉะนั้นวิตามินที่สำคัญอีกอันก็คือวิตามิน C นะคะวิตามิน C ช่วยเรื่องของผิวพรรณฟื้นฟูเรื่องของเซลล์นะคะช่วยเรื่องของข้อต่อต่างๆด้วยอีกอันนึงก็คือเรื่องของวิตามิน C แล้วนะมันก็จะมี โปรตีนนะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการในกระบวนการสร้างคอลลาเจนนะคะวันหนึ่งก็กิน 1,000 มิลลิกรัมต่อวันวิตามินซีนะอันนี้ก็คือช่วยเรื่องของ ผิวพรรณนะ antioxidant สารต้านอนุมูลอิสระนะคะอ่ะข้อ 5 ก็คือวิตามิน E นะจ๊ะ วิตามิน E ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้านความเสื่อมของเซลล์ชะลอความเสื่อมเซลล์แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะก็ถามว่าวันหนึ่งกินเยอะไหมสำหรับวิตามิน E มันจะมีแบบ รูปแบบ8ฟอร์มเลยนะเธอ <laughs> เวลาที่กินเนี่ยบ้านเราก็มักจะเป็นฟอร์มทั่วๆไปเนาะร่างกายเอาไปใช้ได้ดีที่สุดนะ วิตามิน E นะได้ตั้งแต่100ถึง200 มิลลิกรัม หลายๆคนกินถึง400 มิลลิกรัมเลยนะต่อวัน นะคะ ตัวนี้นะ ข้อที่ 6 ข้อนี้สำคัญมาข้อสำคัญพอดีก็คือตัว โปรไบโอติก ถามว่าทำไมโปรไบโอติกถึงสำคัญในวัย 40 บวกเพราะคือมันสำคัญหมดเลยอะนะ ทั้งหมดที่พูดมาทั้ง 6 ตัวเนี่ยนะ ก็คือมันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของปรับสมดุลลำไส้นะ ตัวนี้นะ อันเนี้ยเบเบถูกไหมแต่ประโยชน์ที่หลายๆคนกินโปรไบโอติกก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันเธอ เพราะว่าอายุ 40 แล้วอะภูมิคุ้มกันหลายๆคนมันก็เริ่มแบบ drop ลงไปเนาะ หลายๆเรื่องทั้งเรื่อง stress ต่างๆนะคะที่เจอเนาะโรคต่างๆที่เป็นอย่างเงี้ยนะ ภูมิคุ้มกันมันก็เริ่ม drop เพราะฉะนั้นตัวโปรไบโอติกจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบช่วย boost เสริมเรื่องของภูมิคุ้มกันได้ดีมากนะคะ ปรับสมดุลลำไส้ด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำงานของสมอง เรื่องของอารมณ์ของเรานะคะ นี่ก็คือโปรไบโอติกส์นะ แต่เวลากินให้กินในรูปแบบของซินไบโอติกก็คือว่า มีโปรกับพรีไบโอติกส์รวมอยู่ในเม็ดเดียวกัน นะคะแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือเป็นแคปซูลทนกรด เพื่อที่จะทำให้พาตัวโปรไบโอติกส์ที่ยังมีชีวิตอยู่ไปอยู่ที่ลำไส้ของเรา ไม่โดนกรดทำลายไปซะก่อน โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือก็กินในรูปแบบที่ชื่อว่าซินไบโอติกพวกเรา นะชื่อว่าซินไบโอติกนะคะนะนี่คือทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ในเรื่องของวิตามินอาหารเสริมที่เหมาะสำหรับวัย 40 บวกนะคะ มีอะไรบ้างก็เนี่ยวิตามิน D3 วิตามิน K2 แคลเซียมในกลุ่มนี้ก็คือ สำหรับเรื่องกระดูกนะ B complex สำหรับเรื่องของระบบประสาทในเรื่องของความสดชื่นจากการทำงานนะคุณทานเป็นประจำทุกวัน Fish Oil นะลดเรื่องของการอักเสบนะวันละ1,000 มิลลิกรัมขึ้นไปนะคะ เรื่องสมองเรื่องของหัวใจวิตามินซีก็ช่วยเรื่องของคอลลาเจนนะเรื่องของผิว วิตามิน E ก็อีกตัวหนึ่ง C กับ E ก็กินพร้อมกันไปเลยได้เลยนะจ๊ะก็วิตามิน E อีก100ถึง400 มิลลิกรัมต่อวันเนาะ แล้วก็มีโปรไบโอติกส์นะก็เป็นตัวที่สำคัญที่ช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของสมองของเราด้วยนะจ๊ะสำคัญที่สุดก็คือพวกเราอย่าคิดว่าอาหารเสริมวิตามินมันเป็นยานะคะไม่ใช่ยา เราก็ไม่ได้แปลว่าเอ้าทำไม พี่กินครบตามนี้ยังป่วยอยู่เลยล่ะคะอะไรอย่างเงี้ยนะหนูก็กินตามที่คุณหมอบอกเนี่ยนะแนะนำเนี่ยนะก็ยังแบบป่วยง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ มันไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ยาเนาะ การดูแลสุขภาพด้านอื่นสำคัญ การเลือกกินอาหารสำคัญนะ การดูแลเรื่องน้ำหนักตัวสำคัญมากพวกเรา เพราะฉะนั้นการกิน low carb นะ good fat นะกินโปรตีนให้ถึงทำ IF ร่วมด้วยนะ สู้ๆนะจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะ แล้วก็นอน 8 ชั่วโมง อันนี้เป็น basic ที่พวกเราจะต้องทำด้วยนะ ใครที่แบบทำแบบยังไม่ถึงก็ค่อยๆฝึกตัวเอง อย่าถึงกับแบบว่า อุ้ยมันเยอะทำไม่ได้แล้วไม่ทำหรือบอกว่าอ๋อ ก็แบบอะไรอ่ะ อยากจะทำให้ได้ทั้งหมดเลยภายในวันนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ หลาย ๆ ครั้งมันก็ยังไม่ใช่ตัวเราในเวอร์ชันนั้นพวกเรา เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆ ปรับไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะก็กดไลค์กดแชร์นะ ไปให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ